แล้วว่าน้ำปลาดาดไปเลย ขอบกระทะนะครับ
นี่ครับหอมเลยครับโอ้โห
แล้วก็เบาแก๊สใส่กะหล่ำ
ตามด้วยกะหล่ำปลีเลยครับ
เจียวเหลืองๆเลยเห็นไหม เนี่ยเคล็ดลับทำให้หอม ทำให้กะหล่ำเราหอมอยู่ตรงนี้พี่
กระทะใหญ่ๆกันเลยนะ
แต่มันก็หดครับ
เมนูปิดท้ายครับเมนูนี้วันนี้ จริงๆมีหลายคอมเมนต์ที่บอกนะเรื่องกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาทอดน้ำปลาเลยนะ
มีหลายสูตรพี่
สูตรใครสูตรมันนะอันนี้จะเป็นสูตรทางร้านของเชฟเบสนะครับ
ทำได้เหมือนกันครับ
ครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
ขอแค่ให้อร่อยถูกใจเราก็โอเคแล้วครับ
ครับผม และลูกค้าก็ชอบมากเลยนะสูตรนี้นะ
ใจเราถูกใจลูกค้า อ่ะเดี๋ยวมาดูการปรุงไม่ยากกะหล่ำพอเราดัดน้ำปลาเสร็จแล้วเราจะปรุงแค่ผงปรุงรสไก่ ตัดน้ำตาลไปนิดนึงครับจะไม่หวานนะเมนูนี้
ครับ
ตัดน้ำตาลไปนิดเดียว แค่นี้ กะหล่ำ ปรุงแค่นี้เองแล้วก็เดี๋ยวมาใส่น้ำมันหอยตอนที่มันใกล้จะสุก